คุณเคยสงสัยไหมว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในร้านอาหารอินเดียอาจจะเป็นอะไรที่น่าสยดสยองกว่าที่คุณคิด คืนหนึ่งที่ร้อนอบอ้าวกลิ่นเครื่องเทศหอมฟุ้งไปทั่วแต่ในความเงียบของครัว มีบางสิ่งที่คอยตามหาใครสักคน อะไรคือความจริงที่คุณไม่เคยรู้ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณไม่กล้ากลับเข้าไปในร้านอาหารเดิมอีกเลย ร้านอาหารอินเดียในเมืองใหญ่ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เงียบสงบในคืนหนึ่งที่ร้อนอบอ้าวกลิ่นเครื่องเทศเข้มข้นโชยมาตลอดถนนท่ามกลางเสียงพูดคุยของลูกค้าเสียงเหล็กกระทบกันในห้องครัวเป็นระยะ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้มันกำลังจะกลายเป็นคืนที่ไม่มีวันลืม ในครัวนั้นมีเตาทันดูอันใหญ่ตั้งอยู่เหมือนมังกรที่สูบลมหายใจเข้าไปข้างในอุณหภูมิสูงจนทำให้ผนังของร้านสั่นไหวทุกครั้งที่มีการเปิดเตาเสียงปะทะของโลหะที่ร้อนจัดจะดังขึ้นมา หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมร้านรอคอยอาหารที่สั่งไปเธอสังเกตเห็นคนทำอาหารในครัวมองมาที่เธอด้วยท่าทางแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยแต่พยายามทำใจไม่ให้สนใจ เวลาไหลผ่านไปอย่างช้าๆความอุ่นของเตาทำให้บรรยากาศในร้านเหมือนจะอึดอัดยิ่งขึ้น จนกระทั่งเสียงดัง เปรี้ย ดังขึ้นจากห้องครัว เธอหันไปมองทันที ไฟในเตาทันดูส่องแสงสว่างไปทั่วห้องครัวและชายคนหนึ่งในชุดครัวที่ยืนอยู่ข้างเตาท่าทางเขาดูเหมือนตกใจสุดขีด น้ำร้อนจากเตาไหลลงไปที่พื้นแสงจากเตาไม่เพียงแต่ส่องแสงแรงเท่านั้นแต่ยังส่องให้เห็นรอยแดงเลือดบนพื้นอย่างชัดเจน เธอรู้สึกขนลุกสายตาของทุกคนในร้านหันมามอง เสียงลมหายใจของเธอดังก้องอยู่ในหูเธอไม่สามารถหลับตาได้ ท่ามกลางความเงียบสายตาของทุกคนจ้องไปที่เตาทันดูอย่างไม่เชื่อสายตา แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ภายในนั้นมันไม่ใช่แค่รอยเลือดที่เห็น มันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด ในนั้นมีบางสิ่งที่กำลังลุกขึ้น และกำลังจะออกมาหาคุณ ทุกคนในร้านเริ่มกระสับกระส่ายเสียงเหล็กในครัวกระทบกันดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันแตกต่าง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวในเตาทันดู หญิงสาวยืนขึ้นจากที่นั่งร่างของเธอสั่นสะท้านด้วยความกลัว เธอหันไปมองหาเจ้าของร้านที่ยืนอยู่ในมุมห้อง เขากำลังส่ายหัวเหมือนจะบอกให้เธอไม่ต้องสนใจ แต่แล้ว เสียงที่ดังจากเตาทันดูเริ่มดังขึ้น เหมือนกับการเคลื่อนไหวของบางสิ่งที่หนักอึ้ง ไฟในเตาลุกแรงขึ้นร้อนจนแทบไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ หญิงสาวไม่สามารถทนต่อความกดดันนั้นได้อีกต่อไป เธอก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆขาเธอสั่นระริก จนในที่สุด เธอหยุดยืนข้างๆเตาทันดู แสงจากไฟทำให้เธอมองเห็นสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อ ในเตามีร่างหนึ่งคล้ายมนุษย์แต่บิดเบี้ยวผิดปกติ มันเริ่มขยับตัว ทั้งๆที่มองไม่เห็นการหายใจ ร่างนั้นหันมองเธอด้วยตากลมโตไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ หญิงสาวก้าวถอยหลังไปอย่างช้าๆมือของเธอเย็นเฉียบใจเต้นรัว เธอหันไปมองหาทางออก แต่มันช้าเกินไป ร่างนั้นเริ่มลุกออกมาจากเตา เหมือนมันเคยอยู่ที่นั่นมานาน มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วทันทีที่มันหลุดออกมา มันมองเธอ แสงจากเตาทันดูสะท้อนบนผิวหนังของมัน ที่ไม่เหมือนสิ่งมีชีวิต และเสียงฝีเท้าที่เคลื่อนตัวตามหลังเธอ มันตามเธอมา เธอวิ่งออกจากร้านโดยไม่คิดอะไรทั้งสิ้นขาเธอสั่นจนแทบจะไม่สามารถก้าวได้เร็วพอแต่เสียงฝีเท้าหนักแน่นที่ตามหลังเธอมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆทำให้เธอรู้ว่าไม่สามารถหยุดได้ ทุกย่างก้าวของเธอเป็นเสียงที่ดังก้องอยู่ในหูแต่เสียงของมันกลับกลายเป็นเสียงที่ยิ่งดังกว่าเสียงกระทบพื้นเหมือนกับมีอะไรหนักหน่วงกำลังไล่ตาม หญิงสาวหันกลับไปมองทันที สิ่งนั้นไม่ยอมถอยกลับ มันยืนอยู่ที่ประตูร้านดวงตาคู่นั้นจับจ้องมาที่เธอราวกับรู้ว่าเธอกำลังจะทำอะไร ในมือของมันมีบางสิ่งแปลกๆคล้ายกับเหล็กที่หลอมร้อนอยู่ในเตา มันไม่พูดอะไรแต่ร่างกายของมันทุกการเคลื่อนไหวของมันบอกเธอว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์เคยรู้จัก สายตาของมันเหมือนกำลังจะพูดว่าคุณไม่สามารถหนีจากสิ่งนี้ได้ หญิงสาวหายใจหนักขึ้นลมหายใจของเธอแทบจะหยุดไปเพราะความหวาดกลัวที่ไม่อาจบรรยาย เธอรู้ว่ามันต้องการอะไรบางอย่างจากเธอ เธอวิ่งไปสุดทาง แต่มันยังคงติดตาม ทุกย่างก้าวของเธอหนักหน่วงรู้สึกเหมือนกับว่าฝ่าเท้าของเธอกำลังถูกล่ามไว้ แสงจากเตาทันดูที่หลงเหลือยังคงส่องแสงแรงจนทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูบิดเบี้ยว เธอพยายามหาทางออกจากร้านแต่ก็เหมือนจะไม่มีทางใดที่สามารถหลบหนีจากสิ่งนั้นได้ มันยังคงอยู่ตามหลังเธอมา ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่ซ่อน และเธอเริ่มรู้ว่าการเผชิญหน้ากับมันในคืนนี้จะไม่ใช่เรื่องจบง่ายๆ เธอวิ่งไปจนถึงมุมถนนที่มืดมนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้ว แต่เสียงนั้นยังคงใกล้เข้ามา ฝีเท้าที่ดังอยู่ในหูของเธอเหมือนกำลังเคลื่อนที่อย่างตั้งใจมันไม่เร่งรีบแต่ก็ไม่เคยหยุด กลิ่นของเครื่องเทศที่เคยหอมในร้านยังคงติดจมูกเธอรู้สึกเหมือนมันติดตามเธอไปทุกที่ เธอก้มลงมองข้อมือของตัวเองที่เริ่มสั่นอย่างไม่มีเหตุผล มันมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล เธอหันไปมองข้างหลังอีกครั้ง และแล้ว มันก็ปรากฏอยู่ที่มุมถนน เงาที่บิดเบี้ยวคล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยเห็น ดวงตาของมันยังคงจ้องมองเธอ ท่าทางของมันไม่ยอมถอยหนี เหมือนกับรอคอยอะไรบางอย่าง ในใจของเธอรู้ดีว่าสิ่งที่มันต้องการก็คือเธอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นเรื่องที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มือของเธอสั่นจนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ได้ มันเหมือนกับทุกสิ่งที่รอบตัวถูกยึดครองโดยสิ่งนั้น เธอพยายามขยับเท้าไปอีกก้าว แต่เท้าที่สัมผัสพื้นกลับทำให้ร่างกายเธอเหมือนหยุดอยู่ในที่เดิม ราวกับมีพลังที่ไม่เห็นด้วยดึงเธอไว้ แสงไฟจากบ้านข้างถนนจางหายไป โลกทั้งใบมืดมน เธอหันกลับไปมอง มันยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าไม่เป็นใบหน้า มือไม่เป็นมือ แค่ภาพที่บิดเบี้ยว และเธอรู้ว่า เธอไม่มีทางหนีจากมันได้แล้ว ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ ทุกสิ่งที่เธอเคยเห็น ตอนนี้มันกลายเป็นแค่ความฝัน ความฝันที่ไม่มีวันตื่น ร่างของเธอยังคงยืนอยู่ที่มุมถนนสภาพรอบตัวมืดสนิททุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่งเวลาไม่เคลื่อนไหวทุกเสียงเงียบไปอย่างสมบูรณ์แม้แต่เสียงหายใจของเธอก็แทบไม่ได้ยิน สิ่งนั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ร่างที่บิดเบี้ยวไปตามแสงไฟจากบ้านข้างถนนมันยืนอยู่ในมุมมืดเพียงลำพังแต่ทำไมเธอรู้สึกว่ามันเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลา เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเย็นเฉียบที่สัมผัสผิวหนังของเธอราวกับลมหายใจเย็นจากมันลอยมาถึงเธอ ความกลัวเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น มือของเธอเย็นเฉียบจนแทบไม่สามารถยกขึ้นได้ สิ่งนั้นยังคงยืนอยู่ไม่ขยับ แต่มันมองเธอไม่ยอมหันไปที่อื่น ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เธอพูดเบาๆกับตัวเอง ในขณะเดียวกันเสียงแหลมสูงที่เหมือนจะมาจากเตาทันดูในร้านอาหารก็ดังขึ้นอีกครั้งในหูของเธอเสียงมันแหลมและกระทบจิตใจจนแทบจะหลุดจากสติ เธอกลั้นหายใจไปอย่างน่าทึ่งสติทั้งหมดของเธอเหมือนถูกดึงออกไปจากตัวจนไม่รู้ว่าเธอยืนอยู่ที่ไหน แล้วสิ่งนั้นก็เคลื่อนที่ มันก้าวเข้ามาใกล้เธอทีละขั้นโดยไม่ทำให้เสียงใดๆหลุดออกมาเลย เหมือนทุกอย่างที่มันทำถูกคำนวณไว้ล่วงหน้า เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่เหมือนจะไม่สามารถ ร่างของเธอหนักอึ้งราวกับถูกพันธนาการ ในที่สุดมันหยุดตรงหน้าเธอ ดวงตาของมันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ มันเต็มไปด้วยความมืดและความว่างเปล่า แล้วเสียงหนึ่งก็เปล่งออกมา เสียงที่ไม่ได้มาจากปากของมัน เสียงนั้นดังขึ้นอย่างชัดเจน คุณคิดว่าคุณจะหนีจากมันได้หรือ แสงไฟที่เคยสว่างจางหายไป ความเงียบกลับมาอีกครั้ง และร่างของเธอ ก็หายไปจากโลกนี้ เวลาผ่านไปหลายวันหลังจากคืนนั้นที่เธอหายตัวไปร้านอาหารอินเดียเงียบสงบอีกครั้งเสียงเครื่องเทศและกลิ่นหอมเริ่มกลับมาเหมือนเดิม แต่ในห้องครัวนั้นทุกอย่างกลับดูแปลกไป เจ้าของร้านเดินไปที่เตาทันดูด้วยท่าทางเคยชินแต่เมื่อเขามองเข้าไปในเตาสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหยุดชะงัก ภายในเตาทันดูไม่ใช่เพียงแค่รอยไหม้ที่ทิ้งไว้จากการทำอาหารเท่านั้นแต่ยังมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้นร่างของหญิงสาวที่หายไปในคืนนั้นตอนนี้กลับมาปรากฏในรูปแบบที่บิดเบี้ยวเหมือนกับเธอไม่เคยจากไปไหน ในขณะที่เจ้าของร้านยืนอยู่ในนั้นความรู้สึกสับสนและกลัวเริ่มกัดกินเขา ทำไม ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ คำถามนั้นวงเวียนในหัวของเขาแต่เขากลับไม่สามารถหาคำตอบได้ เสียงในร้านเงียบลงทุกคนที่อยู่ในร้านต่างรู้สึกถึงความไม่ปกติไม่มีใครกล้าพูดอะไร สิ่งนั้นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์แต่กลับมาจากเตาทันดูค่อยๆหมุนตัวกลับไปในที่เดิมมันไม่พูดอะไรและไม่มองใคร ทุกอย่างกลับไปเป็นปกติเสียงพูดคุยเริ่มดังขึ้นในร้านอีกครั้งแต่ในใจของทุกคนยังคงรู้สึกถึงความสยองที่อยู่ในอากาศ เพราะในทุกๆที่ทุกๆคนต่างก็รู้ดีว่า สิ่งที่พวกเขาพบในร้านอาหารนั้นยังอยู่ที่นั่น ในที่ที่ไม่อาจมองเห็น และในความเงียบที่ไม่มีวันหลบหนีได้